สวัสดีครับพบกับลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุงอิงนะครับ เช้านี้ตื่น เราไม่มู่อ้วนเลยครับ นอนหลับกันตั้งแต่3 ทุ่มกว่าๆ พอมีฝน ตกน้อยๆครับ ฝนปล่อยๆนะหรือภาษาอีสานว่าฝนรินน้อยๆเมื่อคืน อากาศดีครับ นอนหลับสบาย ไม่ต้องเปิดพัดลม ก็อัปเดตเมื่อคืนให้ FC ดูก็ไอ้หมูหลับเลยครับ นั่นปล่อยใหญ่นะครับปล่อยใหญ่เอก เอาวัวควายแกออกจาก คอกแล้ว วัวควาย สบายอารมณ์ครับ ช่วงเกี่ยวข้าวเสร็จนี้ วิถีชาวบ้าน บ้านนอกนะครับแต่ ที่นี้ไม่ใช่บ้านนอกนะครับ ปูตึงนี่ห่างจากเมืองศรีสะเกษ10 โล ไม่เกิน15ครับ10 โลประมาณนี้10 โลไม่เกิน15 โล เรือชานเมืองครับเรือชานเมือง ก็ยังเป็น ลูกทุ่ง บรรยากาศดีครับ เสียดูเสียดู เห็นไหมครับอันนั้นก็วิ่งไปเที่ยวแถวนั้นหน้าบ้านเด็กนะแต่เด็กก็ไม่ออก หันมองหันมอง หันมองแต่เด็กก็แล้ว มองแต่เด็กเขาว่าจะออกมาไหมมาไหมเสียเด้อแน่นอนจริง ลมพัดเย็นๆอากาศสดใส เมื่อคืนไปดักหนูนานนะครับได้ตัว นี่บรรยากาศวันนอน ส่วนนั้นบ้านดุกดิกครับ อันนี้บ้านน้องอุ๋งอิง นู่นบ้านดุกดิก แน่นอนครับดุกดิก น้อง ตื่นมาก็รักเลยครับ ตื่นมาก็รักเลย แน่นอนจริง ก็ตื่นมาถึงเขาปวดฉี่ นะครับ ก็ตื่นก่อนนะครับตื่นมาถึงเขาวิ่งมาเลียหน้าเลียแก้มมาเล่นลุกเล็กลุกเล็ก ดุกดิกส้มจือ ก็ปวดท้องครับปวดเยี่ยวก็ เยี่ยวเสร็จก็เข้าใต้เรียบร้อย รักเหลือเกิน ไม่ต้องห่วงนะครับสุขกละ อนามัย แม่นางเขา สะอาดครับ ไม่สะอาดได้ไงครับใจลุงเดีย โอ้ยรถมารถกับข้าวมาแล้วรถกับข้าว ตูโล ตูโลไป ไม่ต้องไปยอกตูโล รถกับข้าวมาครับ ลูกค้ามาแล้วคนหนึ่งเสียด้วย น้องกินอะไร อะ น้องจะซื้ออะไรกิน ตูรูไม่ต้องไปนั่นมันตูรูตูรู ปีตูรู
บังลูกหนูขี่เสย
มูกินอะไรฮะ มูจะเอาอะไรกินเสืออะไรกิน น้องกินอะไร หามู แน่แน่แน่ แม่ก็เสือบข้าวอยู่แบบนั้น3 ชั่วโมงเลย ได้แล้วนะก็ได้3อย่างแล้วซื้อแล้วซื้อแล้ว
ใช่ไหม
นี่กับบรรยากาศเช้าๆร้านกาแฟออฟฟัน กล้องปานางแม่ลูกดิกนะครับ สวยครับ บรรยากาศดี เดี๋ยวนั่งกินกาแฟตรงนี้แหละครับ นี่ กาแฟออฟฟันครับ มู่นอนยัง มู่นอนยัง นอนไปด้วยนาง พอได้ยินเสียงลุงเดียลุกขึ้นมานั่งจองแล้ว มู่ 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 นี่เขาก่อนครับ นั่นก็นั่งอยู่กับแม่เขาก่อนเดี๋ยวนี้มานั่งกินกาแฟ มาครับ FC ว่าเจ้ากาแฟ ฮอฟฟันสักแก้ว ชมบรรยากาศ นึกถึงร้านน้ำชานะบ้านเราทางภาคใต้ ป่านนี้เต็มหมดแล้ว เมื่อคืนไม่ว่าเราจะนอนหลับตั้งแต่หัวค่ำ แบบไม่รู้เรื่องก็พอตื่นมานั่งร้านน้ำชาทุกอย่างรู้เรื่องเม็ด รู้เรื่องหมดทุกอย่าง ในหมู่บ้าน มีอะไรเกิดขึ้น เกิดเหตุอะไรขึ้น คือร้านน้ำชา ก็ดีครับ มันก็เป็นวัฒนธรรมอีกแบบนึงนะของคนใต้ ก่อนจะไปทำงาน ข้าวส่วนข้าวหลายนะ พบปะพูดคุยร้านน้ำชาหัวเจ้า ก็ดีครับเป็นวัฒนธรรมบรรยากาศอีกแบบนะ แต่ทางนี้ไม่มีนะครับ ทางนี้จะมีก็มี ในเมือง อาจจะมีบาง เป็นร้านกาแฟนะครับร้านน้ำชาอะไรแบบนี้ แต่ตามบ้านนอกไม่ค่อยมีนะครับจงกินเองบ้านใครบ้านมัน ไม่เหมือนบ้านเรา คนละแบบกัน ฝากติดตามลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุงอิงปามุกคนหากินม่าน ช่องเพจเล็กๆนี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโฆษณา หรือเปิดสร้างรายได้ เปิดสร้างรายได้ได้ลุงเดียจะบอก FC นะครับ สองคนปามุก สองเพจหน่อยๆยังไม่มีเปิดรายได้ที่ครับ พอได้กากาแฟกาน้ำชา ถ้าได้นะครับ เอาสวัสดีครับเดี๋ยวนี้ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม